สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมารีวิวนะคะกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กับ Aston อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวนะคะรุ่นใหม่จาก Aston นั่นก็คือ Aston Thunder ทรี ค่ะ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนับว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งรุ่นของ Aston เลยค่ะ และในวันนี้เฟิร์นก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากความสำเร็จจากรุ่นเก่า นั่นก็คือ Aston Thunder ทรี Plus รุ่นนี้เลยค่ะ ขอบอกว่าตัวเครื่องดูมีความหรูหรา ดีไซน์สวยงามทันสมัย ตัวเครื่องเป็น unibody ใหญ่กำลังดีจับกระชับมือ สเปคเครื่องดี ฟังก์ชันเครื่องครบค่ะ และจะจริงอย่างที่เฟิร์นพูดไหม เดี๋ยวไปดูกันในรีวิวเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Aston Thunder ทรี Plus กันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ บอกเลยว่า Aston เนี่ยให้ความใส่ใจในเรื่องของกล่องของผลิตภัณฑ์กันมากนะคะ ดูแล้วมีความสวยงามหรูหรา และก็บนกล่องตรงนี้นะคะจะเห็นคำว่า Thunder ซึ่งเป็นชื่อของสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ และเมื่อคุณเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอตัวเครื่อง Aston Thunder ทรี Plus วางเอาไว้อย่างสวยงามหรูหรามีคุณค่ามากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยเปิดออกมาค่ะ ด้านในก็จะเจอ อันนี้เคสกันรอยค่ะ อะแดปเตอร์นะคะ หูฟังค่ะ สาย ยู เอส บี นะคะ อันนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะคะ และก็อีกหนึ่งอัน ฟิล์มกระจก โอ้โห บอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้วนะคะ แจ๋วมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเป็นคู่มือและก็ใบรับประกันนะคะ ซึ่งรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลย ถ้าคุณมีปัญหาก็สามารถไปซ่อมได้นะที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลยค่ะ โดยศูนย์บริการ mobile ชวนเองค่ะ หลังจากที่ได้สัมผัส Aston Thunder ทรี Plus บอกเลยค่ะ ว่ามีความสวยงามหรูหราและก็พรีเมียมมากๆ โดย Aston Thunder ทรี แล้วก็ Aston Thunder ทรี Plus มีจุดขายอยู่ที่การออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะคะ ผลิตด้วยกระจกเงา มีความสวยงามเวลาสะท้อนแสง มีวางจำหน่ายทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ สีทอง สีเงิน และก็สี Midnight Blue ค่ะ ส่วนขอบเครื่องนะคะทำจากอลูมิเนียม ให้ความทนทานแข็งแรงเป็นพิเศษเลยค่ะ นับว่าเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลย ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องผลิตจากกระจก Gorilla Glass โฟร์ ที่ให้ความแข็งแรงทนทานมากกว่ากระจกทั่วไปถึง สอง เท่า และยังป้องกันความเสียหายจากการตกกระแทกได้มากกว่าเดิม นอกจากนี้ Gorilla Glass โฟร์ ยังช่วยป้องกันรอยขีดข่วนที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วนจากเหรียญหรือว่ากุญแจที่อยู่ในกระเป๋าค่ะ Aston Thunder ทรี มาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ส่วน Aston Thunder ทรี Plus มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หก นิ้วค่ะ ซึ่งแน่นอนความใหญ่ของหน้าจอแสดงผลเหมาะมากกับการดูหนัง หรือว่าจะดูคลิปบน YouTube หรือว่าจะเล่นเกมมันๆกราฟิกหนักๆนะคะ รวมถึงการแชทกับเพื่อนๆเวลาพิมพ์ก็ง่าย พิมพ์ได้แม่นยำมากขึ้น รับรองว่าใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆ และก็สบายตาอีกด้วยค่ะ Aston Thunder ทรี Plus มาพร้อมเทคโนโลยีหน้าจอแบบ ไอ พี เอส Display ซึ่งจุดเด่นของ ไอ พี เอส Display คือให้มุมมองที่กว้างกว่า และสีสันที่คมชัด และมีค่าความเพี้ยนของสีน้อยกว่าจอทั่วไป มองมุมไหนก็ได้สีที่สดใส สีไม่เพี้ยน แตกต่างจากจอธรรมดาทั่วไป ที่มองผิดองศาหน่อย สีก็เพี้ยน ไม่คมชัดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จุดเด่นอีกอย่างก็คือกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมฟังก์ชันการตรวจจับใบหน้าที่มากถึง สิบ หน้าในเวลาเดียวกัน โดยกรอบสี่เหลี่ยมค่ะจะปรากฏบนใบหน้าแต่ละใบหน้าที่ตรวจพบ ทำให้การโฟกัสภาพสี และก็การเปิดรับแสงจะได้รับการปรับโดยอัตโนมัติ เหมาะสำหรับถ่ายภาพหมู่ค่ะ กล้องจะโฟกัสปรับให้ชัดหมดทุกคน ไม่ใช่โฟกัสแค่คนเดียวค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะ ใครที่ชอบเซลฟี่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่า Aston Thunder ทรี Plus ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเลย และที่สำคัญเนี่ยยังมีโหมดที่ถูกใจนะ ใครที่ชอบเซลฟี่ด้วยนะคะ นั่นคือโหมดหน้าสวยค่ะ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อคนที่ชอบเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ถ่ายออกมาหน้ามีความเนียนใส ไร้สิว ไร้จุดด่างดำเลยละค่ะ และที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นั่นก็คือโหมดถ่ายภาพด้วยรอยยิ้มค่ะ เมื่อเราทำการถ่ายรูปนะคะ และก็ยิ้มเข้าไป ก็จะบันทึกภาพโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องกดชัตเตอร์เลยละค่ะ Aston Thunder ทรี Plus รองรับ เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ่ายรูปไว้เป็นหมื่นก็ยังมีเมมเหลือค่ะ เหมือนมีฮาร์ดดิสก์ติดตัวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ Aston Thunder ทรี Plus ที่มีดีไซน์ที่สวยงามหรูหราแบบนี้ จากที่สัมผัสมาเฟิร์นขอสรุป สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งต้องยกให้ในเรื่องของดีไซน์เลยค่ะ ที่มีความดีไซน์สวยงามหรูหรานะคะ ตัวเครื่องเป็นแบบ Unibody จับกระชับมือแบบนี้ ด้านหลังนะคะ ผลิตจากกระจกเงาค่ะ เวลาเจอแสงสวยงามมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญยังเป็นกระจกได้อีกด้วยนะคะ ตัวขอบเครื่องค่ะทำจากอลูมิเนียมอย่างดี ให้ความสวยงามหรูหราและก็มีราคาด้วยค่ะ ข้อ สอง ค่ะ หน้าจอของตัวเครื่องมีขนาด หก นิ้ว มาพร้อมกับเทคโนโลยี ไอ พี เอส Display ค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูหนัง อ่านข่าว เล่นเกม ก็มีขนาดใหญ่ที่กำลังดีนะคะ เล่นไปแล้วเนี่ยสะใจมากๆเลย และนอกจากนี้เมื่อคุณแชทนะคะกับเพื่อนก็ยังพิมพ์คุยได้แบบสะดวกรวดเร็วด้วยค่ะ ข้อ สาม นะคะ คุณจะเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหมื่น ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่า Aston Thunder ทรี Plus เครื่องนี้สามารถรองรับ เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตอนนี้ค่ะเฟิร์นถ่ายรูปเก็บเอาไว้ในเครื่องเป็นหมื่นๆนะคะ ก็ยังเหลือเมมอยู่เลยค่ะ บอกได้เลยว่าเหมือนมีฮาร์ดดิสก์ติดตัวกันเลยทีเดียวค่ะ โดย Aston Thunder ทรี Plus มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันค่ะ สีทอง สีเงิน และสี Midnight Blue ค่ะ